ว้ายระเบิดหรือเปล่าพี่ยิงลีโอ้ my god วันนี้เราก็อยู่กับน้องถังนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว skin ของน้องถังหรือว่าบอนบอนหรือว่าตัวอะไรนะ ชื่อภาษาไทยมันชื่อว่าอะไรนะ ยามหมายเลข 26 skin นี้เป็นของตู้ของเชียร์ลีดเดอร์อีกแล้วนะจ๊ะ เราเพิ่งรีวิว skin เชียร์ลีดเดอร์ไปเนาะ วันนี้เราก็จะมารีวิว skin ม่วงเป็น skin ของฮันก่อนเนาะ เป็น skin ถัง นี่เป็น skin ที่สวยมากเลยนะทุกคนมันแบบ oh my god น้องน่ารักอ่ะ ดูสิ oh my god น้องน่ารัก น้องตะปุกตะปิกกลมๆอ่ะ ระเบิด oh my god แล้วก็เป็น skin ที่สวยมาก อีก skin หนึ่งนะมันน่ารักอ่ะ มันไม่ได้สวยอ่ะ มันอยู่ตรงกลางระหว่างคำว่าสวยแล้วก็แบบน่ารักอ่ะ มันตัวกลมๆน่ารักอ่ะโอ้เราไม่รู้จะพูดอะไรละ ใน skin ลูกปลายหิมะใช่ไหม ลูกปลายหิมะของยามหมายเลข 26 เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในคลิปจะสนุกขนาดไหน ไปดูกันเลยโอเค แล้วก็โหลดเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยกับน้องบอนบอนกับ map สวนสนุกแสงจันทร์นะจ๊ะ ก็คือแบบมีไฟขึ้นตรงไม้ด้วยอะทุกคนแล้วแบบหัวน้องก็เหมือนเป็นแบบหมวกกันน็อกระเบิด มันเก๋ดี เราก็หาเซอร์ก่อนก่อนอื่นเซอร์อยู่ไหนคะ อุ๊ยหูขึ้น อยู่ในเต็นท์หรือเปล่า สวัสดีค่ะน้อง อุ๊ยเก๋ เก๋ เธอมัน มานี่แหละ นางเก๋คนไม่สวยว้ายมันเปิดวาร์ปโอริโออีกแล้ว ฉันก็ต้องตามไป นี่นะคะ โยนระเบิดไปก่อน โยนระเบิดไป ก่อน โดนปะเนี่ย ไม่โดน ข้ามไปก่อนงั้นนะ อุ้ยน้องน่ารักอ่ะแบบข้ามหน้าตรงหน้าต่างก็น่ารัก เอาระเบิดไปกินค่ะเก๋ เธออย่าคิดว่าเธอสวยเธอมั่น นี่ โดนไปเลยหนึ่งแผลแล้วก็ แล้วก็ตบไปเลยโอ๊ยมันแบบลุ้นเวอร์มันจะโดนก็ไม่โดนมันหลบกันมันโอ๊ยอีนี่ริอาดมาทำฉันน้องบันบอลจัดการมันเลย ระเบิดอีกแค่อันเดียวมันก็จะตุมตามตุมตามระเบิดเป็นโกโก้คัน เราก็ต้องโยนดักมันก่อนเดี๋ยวมันไปเปิดวาร์ปนี่ มันชอบเปิดวาร์ปรำริรำไรก็ตบไปไม่ต้องโดนระเบิดหรอกนะ แล้วก็อุ้ยเกือบโดนซอส oh my god รูก้าฉันเห็นเธอนะรูก้า อ๋อ งั้นก็วางระเบิดอันนี้ไปก่อน ลูก้าจ๋าบิงยัดไปเลยให้มันเจ็บโดนระเบิดอีกนิดเดียวก็ตุยเย่แล้วเดี๋ยว ไปอุ้มแม่นาง ใน แม่นางเก๋ไก่ เวอร์เอาไปนั่งตรงสะพาน อุ้ยถ้ามีคนมาช่วยนางใน นั่นนางน่าจะวาร์ปได้นะ เดี๋ยว ขอปูกระเบื้องหน่อยนะคะน้องเก๋นี่นี่นี่ เหมือนจะมีคนวิ่งมาช่วยนะ ระเบิด โอ้โหไม่โดน โอ้ my god อุ้ยใครปั่นอยู่ตรงนั้นน่ะโยนระเบิดไปหน่อย นางไม่หลบด้วยนะนางจะไม่โดนขอโยนระเบิดหน่อยค่ะว้ายมีคนช่วยเก๋แล้วโอ้ my god อีนางเก๋ จะมุดคืนเหรอจะมุดโอ้โอ้โอ้ สาวน้อยแคนเซิลโอ้แล้วไม่โอ้ my god แล้วแบบตบโดนสาวน้อยด้วยอ่ะเมื่อกี้ นางลงมาบล็อกแบบแมวน้ำเวอร์ตรงนี้ก็ เก๋จ๋าเธอโดนระเบิดเธอก็ไม่มีสิทธิ์รอดระเบิดกดติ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 ด ไม่โดน <laughs> ไม่โดนนะคะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรามาไล่กันต่อดีกว่าระเบิด ระเบิดไม่โดนก็ตบไปก่อนค่ะ <laughs> เกลียดความแบบ นางจูกระเบิดอ่ะเราแบบไม่จูกคนอ่ะ ว้ายสาวน้อยมีคนฮิวแล้ว ก็จับนางไปก่อนอีกคนไม่สวยสาวน้อยเธอคิดว่าเธอเนียนเหรอตรงนั้นน่ะเธอโดนมานะคะ ทำอะไรเอาระเบิดไปก่อนอุ้ยมีคนมาวางวางวางขาระเบิดตูตูตูม ตบไปก่อน Oh my gosh แล้วก็ วางระเบิดกด ตูมโดน3คนแบบนี้มีจังหวะตกนรกแน่นอนล้มหนึ่งน้องเก๋ไก่ตบ
เจ้าเอ๋ยขวัญมาย่อยน้อลองลอยอย่าไป
อุ๊ย hitbox อัศจรรย์เวอร์ ตบทะลุกล้องอีสองคนนั้นมันฮิวกันทำไมน่ะ โยนระเบิดติดต้นไม้ <laughs> นี่แค่ เก๋ค่ะเธอก็บินไปก่อนเพื่อนเลยนะคะนั่งลงไปเลยนี่ นักแต่งเพลงนักแต่งใจฮิวอะไรกันเอ่ยนี่ระเบิดตูมตบอ้าวสาวน้อย เธอรักเพื่อนมากใช่ไหมเธอก็ขึ้นมาเลยค่ะตอนนี้ไม่มีใครเข้าได้แล้วนะเนี่ยนอกจากเขาจะไป regroup กันก่อนกันนั่งไปเลยค่ะอีกคนไม่สวยนี่นี่นี่ วางระเบิดกดไปหนึ่งลูกเก๋ๆอยู่ไหนหน้านักแต่งเพลงว้ายอยู่ตรงนี้ตบไม่โดนระเบิดวิเศษ ตาย ใครเข้าก็โดนระเบิดกดตายโหงนะทุกคนเนี่ย ตูมไม่ถึงระเบิดกดอ้าว นางสุดอะไรอ่ะ สงสารเวอร์แล้วเพื่อนไม่มีลุกเองด้วยนะแต่งเพลงอ่ะ หรือว่านางลืมเอามาวะ เหมือนนางจะเดินมาช่วยเพื่อนปะน่ะ น้องรูก้าหรือว่ารันทาโร่ของเรานั่นเองเนาะ เฮ skin รันทาโร่เหมือนจะเห็นตอนโหลดเข้า อยู่ไหนอ้าวมองไม่เห็นได้ไงเนี่ยหัวเขียวๆอุ๊ย เขามอบเลยอ่ะทุกคนโอ้ my god จะทำยังไงดีอ่ะหมุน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  อุ้ยอยากจะปล่อยอ่ะหลุมก็อยู่ตรงนั้นเอง เฮ้ย ชิว <laughs> หลุมก็อยู่ตรงนั้นเองอยากปล่อยน้องรันทาโร่แต่แบบ มันไม่ได้ไหมอ่ะ อ๋อเราก็อยากปล่อยอ่ะทุกคน อันนี้ก็ตาแดงๆท่าโมโนคุมะ เราชอบตรงตะบองมันมีไฟติดนะมันมีเอฟเฟกต์ตรงตะบอง โอ้เราก็อยากปล่อยนะรันทาโร่ฉันขอโทษเธอนะ ฉันขอโทษเธอนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันแมตช์ธรรมดาที่ไม่ได้อัดคลิปเดี๋ยวจะปล่อยนะคะบ๊ายบาย ดูระเบิดมันเป็นกลมๆอ่ะมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมเหมือน skin ปกติอ่ะทุกคนโอ้ my god เก็บสีเลิศฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะก่อนอื่นเลยเราต้องขอบคุณสมีเจ้าของ ID นี้ที่ให้เรายืมน้องถังตะปุกตะปิกสุดน่ารักมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะต้องขอบคุณอีกทีหนึ่งนะจ๊ะแล้วเราคือแบบสงสารลูก้าในแมตช์มากคือแบบเราก็อยากปล่อยนะแต่เราก็ต้องเก็บสีเพราะเรามาทำคลิปอะเนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า